สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทักทายยามเย็นกันในครัวนะคะ วันนี้มี่ก็มาทำอาหารนะคะ วันนี้จะมีเมนู กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่าจะอบแบบอบกระทะธรรมดานะคะเพื่อนๆจะน่าทานแค่ไหนเดี๋ยวตามไปทำเลยค่ะ ไปค่ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อน 3ช้อนนะคะซอสปรุงรส2ช้อน ซอสหอย ประมาณ1ช้อนนะคะ พริกไทยนะคะ ก็ใส่ลงไป กระเทียมลงไปนะคะ น้ำตาลสักประมาณ1ช้อนชานะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณ1ช้อนชา ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ รสดีนะคะเพื่อนๆรสดีประมาณ1ช้อนชาครึ่ง เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำร้อนเลยค่ะ เติมน้ำร้อนเลยนะคะ